สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมิว สิริลภัสเหน็บจี๊ดลั่นจะเซอร์ไพรส์ฉันไม่ต้องจุดพลุหมิว สิริลภัส กองตระการนักแสดงสาวชื่อดังออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ส่วนตัวเกี่ยวกับประเด็นการทำเซอร์ไพรส์ลั่นถ้าจะเซอร์ไพรส์ฉันไม่จำเป็นต้องจุดพลุงานนี้ชาวเน็ตถูกใจแชร์โพสต์ออกไปเป็นหลักหมื่นซึ่งหลายๆคนก็มองว่าเป็นการเหน็บถึงดราม่าคู่รักดาราอีกคู่ที่กำลังเป็นประเด็นอยู่ในขณะนี้ใช่หรือไม่โดยหมิว สิริลภัสได้โพสต์ข้อความว่าถ้าคุณจะเซอร์ไพรส์ฉันไม่ต้องจุดพลุนะคะเพียงคุณเข้า mobile banking แล้วไปที่ฟังก์ชันโอนเงินถ้ามีเสียงตึ๊ดเข้ามาในมือถือฉันนั่นคือเซอร์ไพรส์ที่เยี่ยมที่สุดเลยค่ะโดยชาวเน็ตนำไปโยงกับดราม่าของนักแสดงสาวดิวอริสรากับแฟนหนุ่มเซบาสเตียนลีที่เป็นประเด็นจากการทำเซอร์ไพรส์วันเกิดจุดพลุฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่ในเวลา 22 นาฬิกาบริเวณริมน้ำโรงแรมแห่งหนึ่งที่บางปะอินอยุธยาจนทำให้ชาวบ้านบริเวณนั้นต่างตกอกตกใจจนทั้งคู่ต้องออกมาชี้แจงและขอโทษกับสังคมขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ